ถนนทรุดที่สามเสน การคืนผิวจราจรและการรักษาความปลอดภัย ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิพัฒน์ รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมกับทีมงานที่ร่วมกันลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และตรวจสอบความคืบหน้าของการรักษาถนนทรุดที่สามเสนหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาล นายพิพัฒน์ยืนยันว่าการคืนผิวจราจรให้กับประชาชนในวันที่ แปด ตุลาคมนี้คาดว่าจะเป็นไปได้ถ้าสภาพอากาศไม่มีอุปสรรคทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้รับการกำหนดให้ดูแลความปลอดภัยเป็นหลัก รวมทั้งการติดตั้งกล้องจับความเคลื่อนไหวของอาคารเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยในพื้นที่ แต่ที่น่าสนใจคือการทำงานของเจ้าหน้าที่ในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าซึ่งใช้เครนขนาดใหญ่สามตัวเพื่อแบ่งหน้าที่การทำงานโดยเครนตัวแรกติดตั้งกระเช้าเพื่อให้เจ้าหน้าที่ลงไปพ่นปูนใต้อาคารสน.สามเสนและอีกส่วนให้เจ้าหน้าที่ลงกระเช้าเพื่อไปตัดสายสื่อสารด้านล่างรวมถึงการตัดเสาไฟฟ้าที่ล้มอยู่ด้านล่างด้วย นายกาจผจญผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยกล่าวว่ามีการทบทวนแผนดำเนินงานทุกวันและปรับขั้นตอนหน้างานเพื่อให้มีความปลอดภัยในพื้นที่ตอนนี้เทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คิวสูงประมาณ ห้า เมตรแต่ยังรอการเซ็ตตัว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธเนศที่ปรึกษาภัยพิบัติสภาวิศวกรกล่าวเสริมว่าสถานการณ์ในพื้นที่มีความคงที่มาประมาณสองวันและหากสถานการณ์ยังนิ่งแบบนี้และไม่เจอฝนก็จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนซึ่งจะมีการเสริมเสาเข็มของอาคารสน.สามเสนที่มีการขาดไปตอนถนนทรุดตัวและเข้าสู่ขั้นตอนการถมพื้นที่กลับคืนสู่สภาพเดิม การพ่นปูนที่ใต้อาคารสน.สามเสนก็เพื่อเสริมประสิทธิภาพความแข็งแรงของผนังดินที่อยู่ใต้อาคารโดยการพ่นปูนหนาประมาณ สิบ เซนติเมตรจะช่วยป้องกันการสไลด์ของดินเพิ่ม แต่ที่น่าสนใจคือการเคลื่อนย้ายวัสดุที่ตกค้างอยู่ในหลุมโดยใช้เครนเคลื่อนย้ายและยกขึ้นมาเพื่อเตรียมสำหรับการถมทรายซีเมนต์ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้การคืนผิวจราจรต้องถูกยืนยันใหม่ๆและอาจมีการเลยกำหนดวันที่ หนึ่งถึงสอง วัน และนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจที่สุดการคืนผิวจราจรในวันที่ แปด ตุลาคมนี้อาจจะต้องถูกยืนยันใหม่ๆหากมีฝนลงแต่ทีมงานจะทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนและคืนผิวจราจรให้กับประชาชนในเวลาที่กำหนด เชื่อว่าคุณต้องการรู้ว่าการคืนผิวจราจรจะเป็นไปได้อย่างไรกับสภาพอากาศที่ไม่แน่นอนและการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ที่เป็นปัญหาคุณคิดว่าการคืนผิวจราจรจะเป็นไปได้อย่างไรบ้าง มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คุณอยากจะแบ่งปันในการค้นหาทางออกในการรักษาถนนทรุด